มือน้อยๆมาถอนเห็ดบ่ อะถอนสัน
เยอะ
เลดเบอร์รี่
อืม
ชิมดูสิ
โอเค
เอาใส่ปาก อร่อยไหม บอกพี่ๆน้องๆลุงป้านาอา
กิบแดง
มันเปรี้ยวค่ะเปรี้ยวหวานๆแต่มันหอมนะ
ไม่น้ำปิ้ม
วิตามินเยอะ
อืม
วิตามินซีและวิตามินอื่นๆหลากหลายอีก ผลไม้ป่าธรรมชาติ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันหิมะลงแห้งอุดมไปด้วยวิตามิน จ้าละปลาลอแครนเบอรี่ ให้หิมะลงสักครั้งสองครั้ง อุดมด้วยวิตามินค่ะมันเป็นยา ช่วงนั้น เลดเบอรี่หมากแดงก็คือกัน ปูแผ่นนั่น คันหิมะลงนั่นเราเก็บค่ะหมากแดง เราเก็บไปไว้เฮ็ดแย่มกิน ไหนตรงไหนอีกโอ้ ตรงนี้ก็มี
อืม
มาเก็บหมูใหญ่ๆก่อนไหม โอ้ยหลายอยู่ค่ะพี่น้อง มันหาอยากดอกหน่อยอยู่แพ่นวานนั่น ทางเทิงพุ่นก็มีค่ะ จะสิเก็บอันใดก่อน มันดอกนมดอกอ่อน
Me.
ย่อ
Lempi kin kaikina puolukot suuhun.
โอ้ ฮึบอร่อยไหมบอกพี่พินงองปนาอาสิ ในรสชาติยังไง หวานหอมเปรี้ยว ไปหาเก็บกินเลยลูกผลไม้ป่าธรรมชาติ ทำให้ร่างกายแข็งแรง สร้างภูมิต้านทานในร่างกายดี วิตามินเยอะ แก้เป็นหวัดเป็นไข้ได้นะภูมิต้านทานร่างกายข้างในแข็งแรง
Pitää tosi paljon porukkaa.
ไม่เจ็บป่วยง่าย แม่พาเข้าป่า ธรรมชาติหาเห็ด ก็หาด้วย น้องก็ได้ สัมผัสธรรมชาตินะพี่น้อง ได้เรียนรู้ประสบการณ์เข้าป่า น้ำเม มักธรรมชาติเด้อค่ะ เห็ดก็หูจักค่ะ แทนเคยพาเข้าเก็บเพิ่งก็หูจักเห็ดเพิ่งอันนั้นอันนี้ หูบะ เดี๋ยวให้มันเต็มถังก่อน ค่อยเอาไปเทใส่ถังแม่
และมีไปค่ะ แฮปปี้นะนี่เห็ด มันมีโป้กระดูกค่ะ
มีหมากแดงอยู่ในปากว่าสันพี่น้อง เคี้ยวเลดเบอรี่ไปด้วยเหรอ มียุงไหม ไม่มี มีเห็บไหม มีเห็บไหม ที่ระเบียก้าละไปเสีย มันตายแล้ว อากาศมันเย็นบ่ วันนี้ไม่เห็นเห็บเลย ว้าว ด้านหน้านู่นค่ะ
Onko man täynnä nyt on?
อย่าเพิ่งลูกให้แม่เก็บกลุ่มนี้จบก่อน เดี๋ยวค่อยเอาไปเท
Haluaisitte se?
มีกลุ่มหน้าอีก ไหนอีกลูก
มันอยู่ไปก็รู้สึกตัวละ
มันดอกดำๆจะคือพันธุ์ใหญ่เนาะพี่น้อง มันหนักดูลายเขา ดูเนินสูงอยู่ ตะกร้าน้อยๆน้องเล่นปีเต็มแล้ว คันอยู่น้ำหญ้าหมอดน่ะดอกใหญ่ มันเป็นพันธุ์ใหญ่ดอกดำอันตันอยู่ เอาอย่าพึ่งลูก เดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโอเอา
คือป่า หัวโตเลยสาวนะ
อ้าวเทใส่กันแล้วเก่ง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  กีติปิกุเลมปี
ฮ่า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 
ดอกน้อยๆแน่ๆ โอ้อยู่ใต้หญ้า ขอประทานอภัยเด้อค่ะพี่น้อง น้องเล่มปินั่นละ ยางหวานอยู่ หักเลย หยัดหยัดลง เห็ดอันนี้มันมันค่ะมันเหนียว มันบ่หักง่าย เอาใส่ถุงพายก็ได้ ถุงพายผัดอยู่ข้างล่าง เห็ดตะกร้าแดงนี่มันมีถุงพายพร้อม พันดำๆเนี่ยค่ะพี่น้องดอกอันตันอยู่ มันอยู่โน้นเด้เนี่ย คันอยู่น้ำยาหมด ยังสิดอกไง ไปหาตามไล่พุ่นค่ะพี่น้องมาจังกลุ่มใหญ่ เดินมาไหลนี่ลูก เป็นไล่เข่าไปจ้าพี่น้อง อันนี้กระมูเฮ็ดเด้อค่ะ นี่ ทั้งเทิงพุ่นก็มีอยู่ค่ะ มันสอดลงมาน้ำปลาบูบุรี เป็นไล่เขา ตรงขาแพนนี่ก็มี เอาไว้เข้าบานก่อนจะได้เห็นชัด
Millä mä lähdetään kotiin lemppiin?
สู้ตาล อ้าวตรงนั้นก็เป็นกลุ่มเห็ด ตรงนี้อีก สีมันใบไม้เลย
อาไทยไทยแลนด์ปี
เอาตะกร้ามาลูก น้องเลมปีชอบมากๆเลยค่ะ มันสนุกใช่ไหมลูก ถือตะกร้าเข้าครัวธรรมชาติเลย เอาไว้ให้คนอื่นเก็บด้วยเนาะ เราไม่ได้เก็บไปหมด คนไหนรู้จักป่า เขากะว่าเห็ดมันโตเต็มใบเลยเดี๋ยวเขาก็มาเก็บ กลุ่มใหญ่ก็มี แม่หลังแม่นะ
I never seen.
ออกกำลังกายเหรอลูก ออกกำลังกายอุ้ยเห็ดปั่นพี่น้องเบิง ตลกพร้อมเด้อค่ะ ตลกเหมือนคุณพ่อเลย โน่นกลุ่มใหญ่ๆนั่นพาพี่ๆน้องๆลงป้านาไปเก็บกลุ่มใหญ่ๆนู่นค่ะ
แลมปีครับ
ไหลตรงสูงๆน่ะมันจะเยอะกว่าตรงนี้อีกกลุ่มใหญ่กว่า กลุ่มโน้นมันเยอะเนอะ เอาตะกร้ามา หยุ่มเอา
ไฟฟ้าส่งแลมปี ของแลมปี
โอ้ยหักเนาะค่ะพี่น้อง ดอกเห็ดซุ่มๆค่ะมันนี่ ฝนตกน้อยๆประมาณชั่วโมงกว่าๆก่อนสิมาหอดป่าตอนขับรถเดี๋ยวไปเก็บกลุ่มนั้นกลุ่มสุดท้ายเนาะ ตะกร้าน้องเล่นปีเต็มหรือยังคะ
เต็มแล้ว
เต็มแล้วเหรอคะ
เอ็นไหม แต่ไม่
มันกินน้ำฝนค่ะ สีเห็ดมัน อิ่มน้ำ เป็นล่าเนาะค่ะ ฝนอย่าตกเลงเด้อ พยากรณ์อากาศว่าอาทิตย์หน้าพุ่นละ คันฝนมาเลงมันติดกันจังซี่ มันสิเป็นล่าค่ะพี่น้อง มองติดกัน ขาว บวมน้ำ
แม่อี นี่มูดอีมาจะฮาพิจารา
อ๋อเอาไว้ให้คนอื่นเก็บว่าสั่น
มันที่จะเรียนไปนะบ่
เดี๋ยวมันสินักโพด
อืม
โอ้
Kohta me tippuu myöskin.
พยุงไว้
Pajun.
นั่นแหละ
Me vaikka jongman tööntää se.
นั่นแหละเขาเรียกเติ้นตานั่นนะเอามือพยุงภาษาไทยนั่น
Ei kun vaikka kun jungman tööntää se sama koska
เอายุงมันเป็นสัตว์ มันไม่ใช่ มีมือเหมือนคน
On niin. Se miljoona lalka voi tööntää se ihan helposti.
โอ้มีมืออันมิลยานาลานละกาวาสันพี่น้อง
Mä tosi paljon vaikkaa. Hänellä on 10 000
มือล้านมือว่าสัน
lalkaa. Hänellä on 10 000 lalkaa tuo ihme olento.
แมนบ่คะ ภาษาอินโนเซนต์ภาษาเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้อง
Joo. Muut ihmisiä pitää kerää.
น้องเล่ม ปีอินโนเซนต์ เอาให้คนอื่นๆเก็บอันนี้
Meillä.
น้องเล่มปีบอกรักธรรมชาติแบ่งให้คนอื่นเก็บด้วย
Mm.
เดี๋ยววันหน้าค่อยมาเก็บอีกวันนี้เต็มตะกร้าแล้วค่ะทั้งสองคนเลย
Mm.
เย็นไหมลูก ไม่เย็น อุ่นใช่ไหม
Bye bye.
บายบาย
Bye bye.
กลับบ้านกันค่
Ei, paljon piätyy kivin päällä.
Let's go home.
Jee.